ครับเทคนิคการฝึกรับส่งไม้สี่คูณสี่นะครับก็มีการเทคนิคขั้นพื้นฐานง่ายๆคือคือผู้ส่งแล้วก็ผู้รับในการส่งไม้เนี่ยจะต้องจับไม้ค่อนข้างมาทาง ด้านด้านล่างของไม้นิดนึงเพื่อที่ว่ามีพื้นที่ให้มากสำหรับให้ส่งให้เพื่อนนะครับคนรับเนี่ยก็ต้องเป็นคนดึงไม้จากมือผู้ส่งไปเองเพื่อที่ป้องกันที่เกิดการไม้หลุดร่วงระหว่างการวิ่งได้ครับ เส้นนี้คือเส้นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเริ่มต้นรับได้ตั้งแต่ตรงนี้แต่ห้ามต่ำกว่าตรงนี้ห้ามต่ำกว่านี้ห้ามยืนเหยียบเส้นนี้เด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดเหยียบเส้นนี้จะฟาวล์ให้ยืนยังไงก็ได้ให้เหนือเส้นนี้ขึ้นมาถึงแม้เราตอนเรายังจะไม่วิ่งเราไปเหยียบเส้นนี้ก็ถือว่าฟาวล์เส้นนี้คือห้าม ห้ามสมมติว่าเพื่อนจะมาแล้วเราขยับลงไปไม่ได้ต้องยืนเหนือเส้นนี้ตลอดที่พร้อมที่จะรับไม้ตลอด เทคนิคการยืนของการวิ่งสี่คูณสี่นะครับส่วนมากส่วนมากเนี่ยจะยืนเท้านำเท้าตามอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็ให้เท้าซ้ายเนี่ยหันออกมาหันออกมาชิดซ้ายมากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเราไปยืนอย่างเงี้ยเวลาเราออกวิ่งเนี่ยขามต้องไขว้กันทำให้ระยะ ความถนัดในการวิ่งและความเร็วมันจะน้อยลงยืนให้ขาออกจากข้างมันจะวิ่งได้ง่ายกว่าครับ ครับการวิ่งเนี่ยเราต้องคำนวณความเร็วของเพื่อนแล้วก็คำนวณความเร็วของคนออกว่าจะใกล้เคียงกันขนาดไหนให้มัน balance กัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาหมดเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องชะลอความเร็วลงเท่านั้นเพราะว่า เพื่อนเนี่ยมาแบบว่าหมดแล้วแต่เราเป็นคนออกสตาร์ทเรายังมีแรงอยู่เนี่ยเราต้องคำนวณ แรงของเพื่อนกับความเร็วของเราให้พอดีกันครับมันถึงรับไม้ได้ง่ายกว่า ครับการวิ่งนะครับสังเกตดูว่านักผู้ผู้รับเนี่ยจะต้องเปิดลู่ให้เพื่อนได้วิ่งบ้างเพราะว่าเพื่อนส่งไม้มาแล้วเนี่ยเพื่อนก็ต้องวิ่งตามมาเหมือนกันถ้าเกิดเราไปวิ่งบังลู่ทั้งหมดเนี่ยเราไปวิ่งชิดในเนี่ยเพื่อนจะเข้าสนามอาจจะเกิดอุบัติเหตุการชนกันได้เพราะว่าเพื่อนก็มาด้วยความเร็วเหมือนกันเราก็ออกด้วยความเร็วเหมือนกันถ้าเกิดว่าต่างคนต่างมาแล้วเราวิ่งตัดกันเนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุชนกันได้ครับ